บอกค่ะว่าสำรวจคนไทยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของช่วงอายุช่วงการเตรียมการเพื่อผู้สูงวัยนะคะ
อืม
ถามบอกว่า เรื่องอะไรเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะก็อันแรกเลยคืออะไรคะ
ครับ
เรื่องของเงินนะคะเพราะฉะนั้นผลสำรวจทั่วประเทศเลยบอกว่าถ้าจะเตรียมการเพื่อเกษียณเรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องการเงินนะคะคือ
อืม ครับ
96% นะคะรองลงมาคืออะไรก็คือที่อยู่อาศัยนะคะเมื่อกี้พอฟังพี่บูแล้วบอกว่าเป็นหญิงจะกู้ยากนะคะดิฉันเริ่มเครียดมากขึ้นนะคะว่าเราจะอยู่ตอนแก่ยังไงนะคะเพราะที่อยู่อาศัยเนี่ยคืออยู่ที่
ครับ
97% นะคะคือจาก98 ก็ลงมาเป็นที่ 97 นะคะแล้วก็เรื่องที่
ครับ
3 ก็คือ 96% คือเรื่องของสุขภาพนะคะดังนั้นต้องบอกว่าเตรียมการเรื่องเกษียณเนี่ยจริงๆก็คือหนีไม่พ้นว่าต้องเตรียมเรื่องเงินทองด้วย
อืม ครับ เอ๊ะณจูนครับนิดนึงครับแล้วก็ตัวเลขเฉลี่ย สุภาพสตรีสุภาพบุรุษไทยเนี่ยอายุเฉลี่ยเนี่ยสักแค่ไหนครับณจูน
เดี๋ยวเราจะมีโชว์ค่ะ
อ่าครับ
พี่นาต้องใจเย็นๆนะคะเพราะว่าบางเรื่องผู้หญิงก็จะได้เปรียบเหมือนกันค่ะนะคะเราไปดูกันต่อนะคะนี่ดูกันต่อถามบอกว่าบุคคลไหนที่มีหน้าที่หลักในการดูแลผู้สูงอายุนะคะในกราฟอะไรเยอะสุดคะ
ครับครับ อ๋อครับ ฮะ ครับ
บุตรนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เลยคิดว่าผู้ลูกนั่นแหละมีหน้าที่นะคะที่จะต้องดูแลเลี้ยงดูเรานะคะไม่ทราบว่าในห้องนี้ท่านไหนคิดว่าลูกเราพึ่งได้บ้างคะ
อืม ครับ อืม <laughs> โอ้โห
มีท่านไหนหวังจะพึ่งลูกไหมคะโอ้โหคุณพี่นะคะมีนะคะแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าเมื่อ
เอามีฮะอ่า
2-3 เดือนก่อนไปพูดบรรยายที่บริษัทจดทะเบียนแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็พี่ๆที่เกษียณปีนี้เลยแล้วก็บอกว่าท่านไหนจะพึ่งลูกบ้างนะคะมองปราดไปเหมือนในห้องนี้เลยค่ะไม่มีใครยกมือ
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าพึ่งไม่ได้หรอกมีเสียงลอยมานะคะเพราะฉะนั้นคือจริงๆก็ต้องบอกว่า
อ๋อ
โดยส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะคือคนไทยส่วนใหญ่ยังหวังพึ่งลูกคือสังคมเราน่ารักนะคะมองว่าเป็นเรื่องของการกตัญญูนะคะที่ต้องดูแลเด็กนะคะดูแลพ่อแม่นะคะ
ครับ อืม อืม ครับ
บางครั้งตอนสมัยก่อนแม่ก็บอกเหมือนกันบอกว่าตอนนั้นเชื่อหมอดูหมอดูบอกลูกคนแรกจะไม่ได้พึ่ง
อืม ครับ
เลยมามีดิฉันนะคะเสร็จแล้วพอมีดิฉันเสร็จมันห่างจากคนโตเยอะเลยมีอีกคนนึงนะคะเสร็จแม่ต้องเลี้ยง3คนดิฉันคิดอยู่ว่าถ้าคุณแม่ตัดสินใจนะคะพึ่งแต่พี่สาวเนี่ยป่านนี้สบายไปแล้วนะคะแม่ก็เชื่อหมอดูอยู่นะคะเพราะจริงๆคนไทยจะคิดบอกว่าเอ๊ะลูกได้พึ่งไหมบางทีดูหมอผู้ใหญ่ก็อดถามไม่ได้คนไหนมันจะได้พึ่งนะพอหมอดูบอกว่าลูกคนนี้ได้พึ่งก็โอเคนะอย่างน้อยมีหลักสักคนหนึ่งนะคะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ อืม <laughs> ครับ ครับ อ่า
ถามว่าลองจากที่จะให้ลูกดูแลก็ต้องบอกว่า ดูแลตัวเองค่ะนะคะพึ่งตัวเองนะคะแล้วก็ความคาดหวังอื่นก็คือพึ่งคู่สมรสมีท่านไหนคิดจะพึ่งคู่สมรสไหมคะ
พึ่งตัวเอง
ไม่มีอีกเช่นกัน นะคะก็ต้องบอกว่าอันนี้คือที่ความคาดหวังนะคะว่าสังคมไทยคาดหวังยังไงบ้าง
ครับ อืม ครับ
เรามาดูสไลด์ต่อไปนะคะการอยู่อาศัยบอกว่า
ครับ
97% ที่ต้องคิดคือเรื่องของอยู่อาศัยอยู่ที่ไหนดีนะคะพบว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่บ้านเดียวกับลูกนี่แหละนะคะเพราะหวังพึ่งลูกแล้วลูกก็คือควรจะดูแลกัน
อืม ครับ ลูกจะได้ดูแลอย่างใกล้ชิดหน่อยใช่ไหมครับ
นะคะแล้วก็ 15% บอกว่าขออยู่ติดกันนะคะแต่ว่ามีเพียงเปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นที่บอกว่าแยกกันอยู่ละกันบ้านฉันกับบ้านเธอนะคะก็ส่วนใหญ่ก็คิดว่าอยู่ใกล้กันก็จะได้เกื้อกูลกันนะคะดูแลตอนหกล้มต่างๆนะคะ
ครับ อืม ครับ อ่า
ทีนี้นอกจากตัวนี้แล้วนะคะมาดูตัวสไลด์ต่อไป นะคะหลักประกันอันนี้น่าสนใจค่ะนะคะหลักประกันแปลว่าอะไรนะคะอันนี้ไม่ได้เรื่องกู้บ้านนะคะแต่ต้องบอกว่าจริงๆรัฐมีสวัสดิการนะคะในเรื่องของการดูแลเพื่อผู้สูงอายุคือกองทุนต่างๆนะคะก็มีเรื่องของกองทุนประกันสังคม
อืม ครับ ครับ
นะคะที่จะดูแลนะคะมีท่านไหนเป็นข้าราชการไหมคะ ในห้องนี้มีบางท่านนะคะก็ต้องบอกว่าเรามีกบขนะคะคือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะคะมีท่านไหนทำงานเอกชนแล้วมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไหมคะ
ครับ อืม ครับ มีไหมฮะ
ในห้องนี้อ๋อหลายท่านนะคะ
อ่าเยอะนะฮะเยอะนะครับ
นั่นก็จะเป็นกองทุนที่เป็นหลักประกันเหมือนกันตอนที่เราเกษียณอายุนะคะว่าเราเก็บเงินเข้าไปนะคะต้องบอกว่าในกราฟนี้แสดงอะไรแสดงบอกว่าท่านที่ยกมือเมื่อกี้นี้นะคะคือท่านที่โชคดีคือท่านเพียงแค่
ครับ
23% นะคะที่มีกองทุนนะคะที่
อืม ครับ
ไว้เป็นหลักประกันตอนที่เราเกษียณอายุนะคะ
ที่ไม่มีนี้ตั้ง70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะและที่อีก 4% ก็คือบอกว่าเคยมีนะคะแล้วออกไปแล้วนะคะจากระบบนะคะนั้นต้องบอกว่าแหล่งเงินที่เราจะใช้ตอนเกษียณนะคะไม่ว่าจะเป็นกบข
อืม ครับ อืม
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะหรือว่าในส่วนของตัวกองทุนประกันสังคมอันนี้เป็นหลักประกันที่รัฐสนับสนุนให้นะคะ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้มาดูกันต่อค่ะว่าคาดหวังยังไงในการเลี้ยงดูตัวเองก็แน่นอนว่าบุตรนะคะ30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลี้ยงตัวเองนะคะเงินที่จะหาได้นี่คือ30
อืม ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องบอกว่าเราส่วนใหญ่หวังว่าจะพึ่งลูกนะคะแต่ยิ่งนานวันพอในหลายคลาสที่ไปบรรยายก็จะบอกว่าหวังพึ่งไม่ได้นะคะ
อืม ครับ
ก็ฉะนั้นถามบอกว่างั้นต้องพึ่งยังไงก็ดิฉันเองก็อัตตาหิอัตโนนาโถนะคะคือตนจงเป็นที่พึ่งแห่งตน
ครับ ไม่เชื่อแล้วฮะเห็นแอบเลี้ยงหลานไว้ตั้งสองคน
นะคะ ก็จริงๆแต่พี่สาวมาบอกนะคะบอกว่าหลานฉันนี่มันน่าสงสารมากเอาทำไมเหรอแกก็พูดอย่างนี้นะคือลูกเขาต้องดูแลเขาและสามีก็2แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
ดิฉันและน้องก็ไม่ได้แต่งงานเหมือนกันก็เป็น4ใช่ไหมคะ
ครับ
เฮ้ยเขาก็บอกว่าพี่สาวของสามีก็ยังไม่ได้แต่งงานอีก3คนนะคะรวมแล้วเป็น7นะคะแล้วบอกลูกฉันช่างน่าสงสารเหลือเกิน
ครับ สงสารลูกตัวเอง
แค่นี้มันยังไม่ได้โตขึ้นมาเลยนะคะ
มีคุณปู่คุณย่าอีกสองคู่
คุณปู่คุณย่าอีกจริงๆไม่ได้
ครับ
สองคู่
นับรวมแล้วเป็น10นะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้ถ้านับพ่อด้วยนับแม่ด้วยนับยายแล้วด้วยรวมอีก3นะคะก็เบ็ดเสร็จก็คือบอกว่าโหเขาก็นับบอกว่าเนี่ยลูกฉันต้องดูแลตั้ง7คนนะคะยังก็บอกว่าตายละเราจะประจบมันยังไงดีนะคะมันจะได้เลือกดูแลเรานะคะแต่ก็มีคนชี้ทางสว่างบอกว่าควรจะต้องไปบอกหลานค่ะบอกว่าช่างโชคดีอะไรเช่นนี้นะหลานกำลังจะได้รับมรดกจาก7คน
ครับ ครับ อ๋อ
นะคะเพราะนั้นจะมีที่ไหนนะคะปกติรับมรดกได้แค่2พ่อแม่นี่เธอจะมีมรดกตั้ง7คนนะช่างโชคดีอะไรอย่างนี้นะคะที่จะต้องดูแลนะคะก็กำลังคิดว่าจะเริ่มเสียมนะตอนนี้เป็นต้นไปนะคะบอกว่าเนี่ยต้องดูแลนะคะ
โชคดีต่างหาก อืม ครับ อืม
ดังนั้นจริงๆคือให้เห็นค่ะนี่คือความคาดหวังในสังคมไทยนะคะว่าเรายังคาดหวังว่าลูกหลานดูแลนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าก็สังคมไทยน่ารักเราก็มีลูกๆมีกตัญญูนะคะดูแลพ่อแม่แต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้หลายๆครอบครัวไม่มีลูก
ครับ อืม
หลายๆครอบครัวมีลูกเพียงแค่คนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถามบอกว่า
ครับ
ลูกคนเดียวบางทีพอเขามีครอบครัวไปเขาก็ต้องเลี้ยงลูกเขานะคะงั้นถามบอกว่าจะให้เขามาดูแลเราทั้งหมด
อืม ครับ
ก็ค่อนข้างจะเป็นภาระค่อนข้างหนักนะคะ
กลับกันนะฮะก็ต้องสงสารลูกเรานะ
ค่ะ สงสารลูกเราใช่ไหมคะ
เพราะเราต้องดูแลตัวเอง
ครับ
นะคะลูกพี่มีแม่บุญธรรมได้ยังคะอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็ดิฉันก็นะคะ
เมื่อกี้เป็นสิ่งที่ผมไม่บอกนะเมื่อกี้นะว่าหลอกถามผมได้ไง
ไม่บอก นะคะ อ๋อหลอกถามนะคะว่าเผื่อพี่เผลอฟังเพลินๆนะคะงั้นเดี๋ยวนี้ดิฉันบรรยายที่ไหนเจอวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิถามแล้วพี่ไม่มีลูกนะคะอย่างเจอพี่ก้อยบอกพี่รับบุตรบุญธรรมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็หวังจะไปดูแลให้นะคะงั้นจริงๆก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าเราจะต้องเตรียมตัวตัวเอง
ครับ
เตรียมตัวตัวเองเนี่ยทำไมถึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะก็ต้องบอกว่าเพราะเนี่ยสภาพมันก็เห็นอยู่ว่าเริ่มตระหนักแล้วล่ะว่าจริงๆพึ่งลูกไม่ได้ทั้งหมดนะคะเรามาดูกันต่อนะคะว่าจริงๆเขาบอกว่าทำไมต้องวางแผนก็เพราะว่าชีวิตมันไม่แน่นอนนะคะพี่คุณเก๋อาจจะรู้ดีเลยเรื่องของประกันชีวิตมันไม่แน่นอนแต่ต้องบอกว่ามันไม่แน่นอนแค่ว่าเราออกไปแล้วอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยแต่ต้องบอกว่ามันไม่แน่นอนทั้งสภาพเศรษฐกิจและสังคมนะคะใน
ครับ อืม ครับ อืม
session แรกที่ฉันนั่งฟังอยู่ข้างหลังโหสนุกมากนะคะทองขึ้นมันก็ไม่แน่นอนว่ามันจะลงใช่ไหมลงแล้วมันก็ไม่แน่นอนว่ามันจะขึ้นนะคะนั่นคือเรื่องของเศรษฐกิจนะคะความผันผวนดอกเบี้ยเมื่อกี้พี่บูก็บอกว่าตอนนี้มันต่ำ
ครับ ครับ อืม
นะคะปีหน้าก็จะขึ้นนะคะแต่ถามบอกว่าการันตีฟันธงเป๊ะเลยไหมมันก็มีปัจจัยอื่นๆนะคะหุ้นนะคะเรามองว่าโหมันจะขึ้นไปโหตอนแรกบอกจะคงจะ
ครับ อืม อ่า
800นะคะตอนนี้มันลงมาอยู่7นะคะแล้วมันจะไปไหนต่อนะคะก็เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนั่นเป็นความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะคะแต่ต้องบอกว่านอกจากเรื่องเศรษฐกิจมีเรื่องของสังคมนะคะสังคมมีอะไรบ้างเรามาดูสไลด์ต่อไปนะคะต้องบอกว่าสังคมนะคะตัวที่1จะกลายเป็นสังคมของสว
700 ครับ อ๋อ สว
ย่อมาจากอะไรคะ
สุ
สูงวัยนะคะนึกว่าข้างหลังดูเห็นหน้าดิฉันบอกสวยโวยไม่มีเลย
ครับ สวยโว้ย
นะคะไม่มีเลยนะคะก็คือสูงวัยอย่างเดียวนะคะถามบอกว่าดูกราฟดูยังไงก็ต้องบอกดูจากด้านซ้ายมือของท่านอันบนนะคะนั่นคือการกระจายตัวของประชากรนะคะทีนี้บอกว่า
ครับ อืม ครับ
ข้างล่างคืออะไรมีใครอ่านออกไหมคะว่าช่วงอายุเท่าไหร่คะ ข้างล่างนะคะมีใครอ่านออกไหมคะ นะคะปี 1960 นะคะฐานตรงกราฟเนี่ยจะกระจายตัวเป็นเหมือนพีระมิดนะคะข้างล่างเนี่ยคือมีใครเห็นเลขไหมคะ0ถึงอะไรคะ0ถึง4แสดงว่าท่านเริ่มสายตายาวแล้ว
ครับ อืม
<laughs> นะคะ0ถึง4นะคะนั่นคือเป็นยุคเบบี้บูมนะคะแสดงว่าผู้สูงวัยคือข้างบนสุดนี่คืออายุ70แสดงว่ากระจายตัวเป็นพีระมิดเนี่ยก็คือผู้สูงวัยยังไม่ค่อยเยอะนะคะตอนนั้นอัตราเด็กเกิดเยอะผ่านมา20ปีก็คือด้านขวา1980นะคะเห็นวงไว้ก็คือบอกว่าเฮ้ยประชากรสูงวัยเริ่มขยับเพิ่มขึ้นนะคะพอในปีข้างล่างค่ะนะคะตรงปี2000นะคะมันเริ่มกลายเป็นคล้ายๆทรงคล้ายๆขวดแล้วนะคะและปี2020จริงๆก็จากนี้ไปอีกสักนะคะกลายเป็นว่าเป็นไหนะคะขึ้นไปแล้วก็อาจจะกลับเป็นพีระมิดกลับหัวละนะ
ครับ ครับ อืม ครับ อ่า ครับ จำนวนผู้สูงอายุเพิ่มสูงขึ้น
ผู้สูงอายุเพิ่มสูงขึ้นค่ะนะคะ
ครับ